อืมกลับมาแล้วนะคะ อยู่กับเราสามคนพี่เจริญดาลิสแล้วก็พี่ต้นค่ะ
ครับผม
ฟังความคิดเห็นจากพี่ต้นแล้วเนี่ยบางทีเราก็ เข้าใจง่ายนะ ในในคำอธิบายของพี่ต้นในหลายๆอย่างเมื่อกี้นั่งคุยกันเรื่องปรัชญา
เรื่องอะไร เรื่อง
ปรัชญาและ
ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ความเครียดเนี่ยนะครับ
นะ
หลักการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงใช่ไหมครับ
เอ้ามาถึงกิจกรรมนี้ดีกว่าครับแน่นอนกับคอนเสิร์ตนี้สแตมควบว่านนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมี
ครับ สแตม ควบวาน
แน่นอนเป็นเป็นเหมือนหนังควบหนังควบก็คือ
อ่ะ หนังควบ
เออคู่กัน
เป็นคู่เลยนะครับ
มาคู่
อืม
ก็เก่งทั้งคู่แล้วก็มีความสามารถทั้งคู่นะครับวันนี้จะมีการแจกบัตรคอนเสิร์ต
จะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่คะ
จ๋า
คอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นวันที่เท่าไหร่รู้ปะ
แน่นอนคอนเสิร์ตนี้นะครับน้องๆหลายคนรู้อยู่แล้วมีเดือนสิงหาคม
สิงหาคม
เออ
ใช่มีเดือนสิงหาคม
เราจะไปควบกันที่เดือนสิงหาคม
ถูกต้อง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
แต่เดี๋ยวเราจะแจกบัตรด้วยนะคะเอ่อทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อนหน้านี้ขอเล่าก่อน
ควบคู่ควบคู่
คอนเสิร์ตนี้นะคะจะเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ เจ็ดสิงหาคม
ครับ
เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
อ่า
อาคารกีฬาเวทสอง สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ บัตรราคา
แน่นอนแถวบ้านผมเลย
สองพัน บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท และ แปดร้อย บาทค่ะ สามารถซื้อบัตรได้นะคะ หรือว่าจะถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือจะคลิกเข้าไปก็ได้ค่ะที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะ
แน่นอนกติกาของเราง่ายมากให้พิมพ์ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับโดยการพิมพ์ S เว้นวรรคนะครับตามด้วยคำว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้ จัดขึ้นวันไหนเดือนอะไรแค่โอ้โห
ตามด้วยคำตอบ
โอ้
บอกไปแล้วเมื่อกี้
ง่ายมากเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้เราเพิ่งพูดไป
เออ
บอกไปเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะอีกอีกครั้งนึงนะคะ ใครที่อยากจะได้คอนเสิร์ตสแตมควบว่านไปฟรีๆนี่นะคะ
อืม
แค่หยิบมือถือระบบ True Move ขึ้นมาค่ะ พิมพ์ S แล้วก็เว้นวรรคคำตอบว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
อืม
จะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรค่ะ
ครับ
แค่นี้ค่ะ
ส่งมาที่ แปดเจ็ดแปดเจ็ด นะครับและเดี๋ยวช่วงหน้าๆเราจะมาบอกว่าใครเป็นผู้โชคดีบ้าง
อืมและท้ายรายการเราจะมาประกาศ
ช่วงหน้าหน้า
ใช่
นะครับ
มันคือก่อนช่วงหน้าไปอีก
ช่วงหน้าหน้า
ถูกต้อง
ช่วงหน้าหน้าโอเค เพิ่งรู้ไง
<laughs> อ่ะตอนนี้เราก็กลับมาอยู่
ต้นวันธงชัย
เพิ่งรู้ว่ามันเป็นศัพท์เดี๋ยวนี้เขาเขาเขาพูดเป็นศัพท์กันอย่างนี้เหรี่ออ๋อ
น ระวัง iPad ของตัวเองไว้ให้ดีๆอิจฉา
อ๋อ <laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจริญอาจจะมีโอกาสเอาคืนพี่ต้นนะ
อ๋อ
โดนแน่ๆ
ทำไมเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ใช่ เพราะว่าตอนนี้เป็นเกมบอลทายใจ
อ่า
เออ เรามาเริ่มอธิบายก่อนเดี๋ยวจะอธิบายกติกา
หมดเวลาหรือยัง
ยัง
ให้ฟัง
รายการหมดกี่โมงเนี่ย
โอ้ยอีกนาน
ฮะ
อีก
นะครับ
อ๋อเหรอ
นาน
เอ้าในส่วนของเกมเกมนี้นะครับกติกาเป็นยังไงครับว่ามาเลยฮะ
กติกาก็คือว่าจะมีลูกบอลอยู่สองลูกนะคะ
ครับ
สีแดงแล้วก็สีฟ้า
ครับ
อืมดีนะมีสีเหลืองด้วย
เราก็สมมุติว่าคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเกมใช่ไหมบอกว่าแดงเราต้องหยิบสีฟ้าแล้วปา
ครับผม
เข้าใจปะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คือเหมือนเราต้องอ่าแยกประสาทให้ได้
ถูกต้อง
ใช่สมมุติบอกว่าสมมุติว่าคนนี้เป็นคนกลางบอกสีฟ้าเราต้องหยิบสีแดงแล้วปา
ใช่ไหมฮะ
เข้าใจแล้ว
แต่ถ้าเกิดสีแดงแล้วเราหยิบ
สีแดงก็ปลาก็ถือว่า
เออ
ก็
ผิด
ผิด
คนที่โยนเป็นคนบอก
อ่ะ
อ๋
อ้าว
นี่คือผิดเหรอ
อ
คนที่โยนต้องบอกด้วยโยนปุ๊บต้องบอกเลยนะไม่ใช่ใกล้ถึงแล้วบอกนะ
เอาเหรอ
เอาบอลซ่อนข้างหลัง
เออ
โยนปุ๊บบอกแดง ต้องหยิบฝา
อ๋อ
อืม เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วอ๋องั้นงั้นเราขอโทษนะพี่เจริญอธิบายใหม่ได้ไหม
มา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 
เราจะมีบอลอยู่สองสี
โอเคพี่ต้นว่า
คนที่โยน ก่อนอื่นต้องห้ามไม่เห็นลูกบอล
แอบซ่อนไว้
ต้องเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนก็ได้เอาข้างหลังพอ
อ่า อ่า
พอก่อนจะโยนปุ๊บแล้วก็โยนแล้วค่อยพูดแดงหรือว่าฟ้า
อ้าวสรุปนี่คือเราเข้าใจผิดมาโดยตลอดแล้วเนี่ย <laughs> ขอโทษ
ใช่ เราห้ามสับขาหลอกกัน
โอเค
โยนปุ๊บต้องบอกเลย
บอกเลย
อ่า
แล้วแล้วแล้วอีกคนต้องไปหยิบใช่ไหม
อีกคนนึงก็ต้องรับ
รับอีกรับ
โอ้จะรับได้ยังไงอ่ะจะไหวหรือเปล่า
หันหน้าเข้าหากัน
ลองดูสัก
ลองดูทุกอย่างต้องลอง
ไหนลองนี้ไหนลอง
อ่ะลองลองกันเองดูก่อน
เล่นกับพี่เจริญ
ตอนมานี่
ตอนเล่นพี่เจริญแล้วครับ
ก็นี่ไงมาเดี๋ยวฝาก
เออ
อ่ะ
ไมค์ไว้กับลิส เออ
ตอนมานี่
จับด้วยมือเดียว
อ่ะ
อ๋อต้องรับด้วยมือเดียว
หนึ่งสองสาม อะไรครับ
อันนี้ทดลองนะ
หนึ่ง สอง สับฟะ โอ้ยแรงอ่ะ
เออ
ห้ามห้ามห้ามโยนแรง
อันนี้อันนี้นี่เกือบนะ
ห้าม
อ่ะห้ามโยนแรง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 
เกือบชนะนะ
โอเค
ต้องโยนให้ได้จังหวะ
มา
หนึ่งสองสาม แดง อ่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เอออันนี้พี่เจริญได้หนึ่ง
แต่ต้องรับมือเดียวแต่ทีนี้
ทั้งหมดได้กี่กี่คะแนนคะทั้งหมดมีโอกาสกี่ครั้ง
ถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้ดูง่ายไป อ่า
อ๋อหมดเวลาจับเวลาใช่ไหม
โอ้ยแพ้แพ้เลยเหรอ
แพ้แพ้เลยนะ
งั้นก็เล่นจนถึงสามทุ่มเลยแล้วกัน
<laughs>
นะเราก็แดง
อ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค
ใครเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อน
โอ้โกงกันเลยเริ่มก่อน
อ่ะยิงฉุบยิ
ปล่อยยุบปล่อยยุบปล่อยยุบยันยันยิงยาว
ง
เดี๋ยวปากกระเป๋าเอง
เบายิงยุบอ่า
ฉุบ
แพ้แพ้เริ่มก่อน
ตลก
แพ้
ดิ
ชนะเริ่มก่อน
จะเริ่มก่อน
อ่ะ
อย่าลืมนะคะพิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความเชียร์กันให้กำลังใจพี่ต้นหรือว่าพี่เจริญก็ได้นะคะแล้วส่งมาที่แปดเจ็ดแปดเจ็ดค่ะตอนนี้เดี๋ยวนะ
ฮะ
ก่อนแข่งขัน
อะไรอ่ะ
เรามีเสียงจากเบื้องบนมาว่าให้เรารับสายก่อนแป๊บหนึ่งฮัลโหล
อ๋อเหรอเกมเมื่อกี้เหรอ
ใช่เขารอเราอยู่
อ๋อเกมเมื่อกี้ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
นี่อ่ะถามชื่อก่อนชื่ออะไรฮะ
ชื่อวินครับ
น้องน้องวิน
วิน ใช่
น้องวินโทรมาจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยนะครับ
โรงเรียนอะไรคะโรงเรียน
โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกครับ
โอ้โห
โอ้ my god
น้องวินน้องวินมีอะไรอยากพูดกับพี่ต้นไหมพี่ต้นอยู่ตรงนี้แล้ววันนี้
ไม่มี
น้องวิน
ไม่มีครับ
กะแล้วน้อง
เขินน้องเขิน น้องเขินเอ้า
นะเปิดป้ายเขาบอกเปิดป้าย
เรามาเปิดป้ายกันดีกว่าวิน
มาเปิดปะ เปิดปะ
น้องเขาบอกเขาอยากได้ของ
ตอนนี้เพิ่งเปิดไปหมายเลขเดียวนะคะคือหมายเลขที่สองที่เหลือวินจะเอาหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสามครับ
หนึ่งสองสาม
หมายเลขสามเป็น
กรอบรู
กรอบรูปรับกรอบรูปไปแจกฟรีอีกแล้วนะครับ
ป เย้ยินดีด้วยนะคะ
นี่
ฮัลโหลวิน
รับไปเลย
วินวินวิน
แม่น้องวิน
ครับ
เขินเขินเขินอ่ะโอเคมาพี่ต้นพร้อมไหม
ค่ะแล้ววันหน้าโทรมาคุยกันใหม่นะบ๊ายบาย
พร้อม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 
พี่ต้นพร้อมนะ
มาเรากลับมาเล่นกันต่อกับเกมบอลทายใจหนึ่ง สองอย่าโยนโดนหนูนะหนึ่ง สองสาม
แดง
ปึ๊บปึ๊บอ่าอย่างนี้ได้ไหมได้ได้อย่างนี้ถือว่าได้
อ่ะ จริงๆเราต้องรับมือเดียว
มันต้องประคองประคับประคอง
เดี๋ยว
ประคับประคองกันมา
เดี๋ยวมันก็มาคองอะไรกันใช้มือนี้มันก็ใช้มือนี้
ใช้มือนี้เหรอใช้มือนี้
เฮ้ยเขารับเขารับฟ้าถูกต้อง
จริงมือนี้
อย่าอย่าโกงอย่าโกงทุกคนลงความเห็นว่า
ทุกคนเขาเห็น
ผมถูกกติกา
อ่ะตามพี่ต้น
สายฟ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แพ้แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ่ะเหรอเหรอเหรอ
แพ้เลยพี่เจริญแพ้เลย
โอเคก่อนอีกนิดนึง
เราเล่นเกมเราต้องมีสมาธิกันอยู่ในระหว่าง
อะไรเดี๋ยว
อ๋อเอ้ย
พี่
เล่นเกม
ไม่ได้เราต้องเข้าข้างกันไม่ได้
ต้น พี่ต้นยิง
เราอย่าวอกแวกเราอย่าวอกแวกอย่างนี้ไม่ดีถูกไหมครับ
พี่ต้นยิง
ถูกไหมฮะเราต้องมีสมาธิถูกไหมครับแดง
ถูกถูกต้องเฮ้ย
อ้าอ้า แพ้อันนี้คือแพ้จริง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดิมึง
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวหาว่าโกงกันไป
อ่ะเมื่อกี้ถือว่ายังไม่ได้ ต้องให้เขาหน่อยวันนี้วันเกิดเขา
แกล้งแกล้ง วันนี้วันเกิดเขา
เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะหนึ่ง
วันเกิดเขาขอแกล้งเขาหน่อย
สอง
หนึ่งสองสาม แดงหรือว่าฟ้าหนึ่งสองสามแดงหรือว่าฟ้าดีแดง อ่าอย่างนี้ได้อ่า
เอ อ
มาพี่ต้น
แหมแหมเริ่มมีโชคนะเริ่มแบบ
จริงๆมันต้องเจออย่างนี้ฟ้าแดงแดงฟ้าฟ้าฟ้าแดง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 ฟ้า
เอ้
โอ้ยเขาเขาเนียนนะพี่เจริญ
ย หนึ่งสองสามเอ๊ะอ่า หน้าตาจริงจังมากเลย
นะนะพี่เจริญ
บอลโลกมากครับเนี่ยหนึ่งสองสาม เด็ดเด็ดเด็ดฟ้า
พี่เจริญอย่าเก่ง
อ่า
เอ อมือหงิกแล้วนะมือหงิก
เออมือมือมือ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ฮัสบิดาเดี๋ยวกัน
ยังยังยัง
ฟ้า
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเขา
นี่
smooth มากเลยอ่ะพี่เจริญ
แย่แล้ว
ง่ายๆเนาะคนเรามันต้องมีสมาธิตลอดแดง
เออ เออ
สองมือ
อะไรอะไร
มือเดียวมือเดียวเมื่อกี้มือเดียวเ
อะไร ยัง
แพ้ยัง
มื่อกี้พี่เจริญรับมือ
มือเดียว
ได้
เดียว
มือเดียวอย่างนี้
ปะโถ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
หลุดชาครับ
เล่นเร็วๆเร็วๆนะพร้อมหนึ่งสองสามฟ้า
เร็ว นี่
ทำไมเขาดูไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะพี่เจริญ
ทำไมต้องตื่นเต้นทำไมแดง แพ้
แพ้เลย
แพ้ ถือว่าไม่มีสมาธิถือว่าแรง
ดูหน้าพี่เจริญ
วันนี้วันอะไร
มามาพี่ต้อนลงมานั่งกันเถอะ
แพ้แล้วครับ
วันนี้วันอะไรครับพี่ต้นครับ
ขอบคุณสำหรับคนที่เชียร์ผมนะฮะ
โอ้โห
โอ๊ย
ไม่ทำ
พี่ต้น
ผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังจริงๆครับนะฮะพี่เจริญครับเสียใจด้วยถึงแม้จะเป็นวันเกิด
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆอ่ะ
ฮะ
นี่ขนาดเราจะเอาคืนเขาแล้วนะเนี่ยพี่
ว่า
ว่าวันนี้
เจริญ
ผมจะเจอคู่ปรับที่ขี้โกงไม่แพ้ผมเลยอ่ะ
<laughs> ใครแพ้เขาเรียกว่ามันเป็นแท็ก
ผมว่าผมขี้โกงเอานะ
เขาเรียกว่ามันเป็น tactic you know tactic tactic อืม
ฉันเลือกคนจริงๆเลยวันนี้
อ่าวันนี้สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมารับสายกันว่าใครที่ทายมาถูกเนี่ยแล้วเราจะกลับมาคุย
ดูหน้าตายด้วยนะดูไม่รู้สึกรู้สาอะไร
แม่
กันตอนนี้เรามี Tell Me Goodbye จาก Big Bang รออยู่แล้วค่ะไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะหนึ่งเพลงก่อนฮะเดี๋ยวกลับมาอยู่พี่ต้นกันต่อครับ
ครับ